การสมัครลูกเรือที่เหนื่อยที่สุดในชีวิตทำไมชีวิตฉันต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ยเหนื่อยจังเลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เป็น God's calling เหมือนแบบได้รับ โทรศัพท์จากพระเจ้าว่าแบบ do you want to do this อยากจะทำไหมภารกิจของจักรวาล4ครั้งแล้วกันที่สมัครแล้วพี่อ่ะไม่เคยตุ๊บเลยนะเราต้องโชว์ให้กรรมการเห็นว่าเราพยายามมากแค่ไหนเพื่อที่จะไปถึง standard นี่แหละคือสิ่งสำคัญ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ลมใต้ปีก EP นี้พิเศษมากเพราะว่ามาคนเดียว The one and only นะครับเห็นไหมคนข้างๆไม่มีนะครับถ้าเห็นก็วิ่งนะโอเควันนี้พี่ก็จะมาแชร์ประสบการณ์การสมัครลูกเรือที่เหนื่อยที่สุดในชีวิตให้ฟังเข้มข้นไม่พูดพร่ำทำเพลงทุกคนครับพี่ติดการบินไทยทั้งหมด2รอบในชีวิต Oh my gosh สดพี่ deserve วันนี้มากพี่จะเล่าให้ฟังว่า ข้อแรกเลยทำไมพี่ถึงตัดสินใจกลับไปสมัครอีกหนึ่งรอบทั้งที่ยูก็ลาออกมาแล้วเรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าเหตุการณ์วันนั้นนะครับคือพี่กำลังไลฟ์อยู่ที่ภูเก็ต กำลังไลฟ์แบบคุยนักเรียนแล้วก็เหมือนเราเพิ่งไปส่งนักเรียนสมัครเจสตาใช่ไหมครับแล้วพี่ก็ไลฟ์ขึ้นมานู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บ อยู่ๆการบินไทยก็ประกาศเลยว่า จะรับสมัครลูกเรือพี่ก็พูดเล่นๆด้วยนะแบบอุ้ยไม่ใช่แบบอยู่ดีๆเขามาประกาศนะไลฟ์อยู่แล้วชีก็ประกาศขึ้นมา ตอนนั้นนักเรียนก็มาในไลฟ์เยอะมากแบบพี่แบงค์คะเขาประกาศแล้วนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพี่ก็เลยสวิชไปดูหน้านั้นแล้วปรากฏว่ามีสิ่งหนึ่งที่ เปลี่ยนไปคือเกณฑ์อายุ เนอะเห็นพี่แบบเนี้ยพี่ยังไม่ถึง30นะตอนนั้นนะถึงน่าจะไปแล้วก็ตามนะครับแต่คือตอนนั้นน่ะพี่แบบเฮ้ยมานั่งคำนวณปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอีก4เดือน พี่จะ30แปลว่าพี่อ่ะมีโอกาสที่จะสมัครได้ดังนั้นมันก็เลยเกิดคำถามเข้ามาปุ๊บปุ๊บปุ๊บพี่ก็ต่อสายหาเพื่อนที่อยู่การบินไทยแบบ มึงเอาไงดีสมัครดีไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าก็ คิดอยู่นานว่าจะสมัครไหม เนาะมันก็จะมีหลายแวบเข้ามาในหัวแบบคนเคยเป็นลูกเรือเนาะมันก็จะต้องคิดเยอะนิดนึงเช่น อยู่ที่ไหนมั่นคงกว่า อยู่ที่ไหนได้ตังค์เยอะกว่าบรรยากาศการทำงานเป็นยังไงใช่ไหมครับตอนนั้นที่พี่คิดเรื่องของการบินไทยอะ step แรกเลยภาพที่มาในหัวของพี่นะอันนี้อาจจะแบบหลายๆคนอาจจะดูตามก็ได้เนาะเวลาเลือกสายการบินคือเรื่องของความมั่นคง พี่รู้สึกว่าการบินไทยอ่ะเป็นสายการบินที่ เหมือน พอทุกคนเห็นสายการบินนี้จะรู้สึกว่ามั่นคงแล้วก็อยู่ได้ในระยะยาวเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือภาพเพื่อนแวบขึ้นมาในหัวความจอยความม่วนตอนที่เราไปสมัครอะไรประมาณนี้มันก็ลอยขึ้นมาในหัวว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะลองกลับไปสมัครดูอีกรอบหนึ่งเผื่อที่เราจะได้ไปบินกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ อีกประเด็นหนึ่งนะก็อาจจะเหมือนกับหลายๆคนนะครับก็คือเรื่องของความผูกพันกับสายการบินแห่งชาติพี่รู้สึกว่าสายการบินเนี้ยเป็นสายการบินที่แบบขลังอะแบบพอได้ใส่ชุดสายการบินเนี้ยก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันเป็นสายการบินแห่งชาตินะอะไรอย่างนี้แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าสายการบินที่พี่อยู่มันไม่ได้ดีอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่ามันก็เป็นแบบมุมมองที่แวบเข้ามา ในหัวปึ้งทีนี้พอเราเริ่มคิดละเอ๊ะ มันออกจากหัวเราไม่ได้อะตอนที่เราจะสมัครแล้วเราอายุเหลือแค่4เดือนมันเหมือนรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เป็น God's calling เหมือนแบบได้รับ โทรศัพท์จากพระเจ้าว่าแบบ do you want to do this อยากจะทำไหมภารกิจของจักรวาลพี่ก็เลยรู้สึกว่าได้งั้นเดี๋ยวลองดูละกัน แต่สิ่งที่เป็นอุปสรรคไม่ใช่เรื่องอะไรเลยคือความบุบาบเป็นเรื่องของน้ำหนักถ้า BMI ที่จะผ่านได้ของการบินไทยนะครับของผู้ชายน่าจะประมาณ 24.5 หรืออะไรเนี่ยพี่จำไม่ผิด ตอนนั้นพี่เกินไปประมาณ10กิโล ช็อก10กิโลพี่มีเวลาที่จะเอาน้ำหนักลงเนี่ยให้ได้ประมาณเดือนกว่าๆเท่าที่พี่แผนนะตอนนั้นพี่ก็รู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้แกมันเป็นไปไม่ได้แบบอยู่แล้วอะ 99% คือเป็นไปไม่ได้ 1% คือเป็นไปได้ตอนนั้นที่คิดนะครับแล้วก็หลายคนก็จะยอมแพ้ไปด้วยอะแต่พี่รู้สึกว่าเอางี้ละกันลองให้โอกาสตัวเอง ถ้าสมมุติลดน้ำหนักได้ประมาณ5กิโลจะกดวิดีโอแล้วก็ลองสมัครดูสิ่งแรกที่พี่ทำนะคือเปลี่ยนการกินหมดเลยอาหารที่อยู่ข้างหน้าเราปกติที่เรากินเนี่ยพี่ remove คาร์โบไฮเดรตหรือข้าวออกไปครึ่งหนึ่งก่อนแล้วแทนด้วยไข่ต้ม นอกนั้นกินเหมือนเดิมพี่ทำแบบนี้2อาทิตย์เราก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเราเป็นคน eat แป้งค่อนข้างเยอะเนาะแบบติดแป้งเลยทีนี้ก็ทำได้ตามที่หวังไว้คือ5กิโล แล้วมันคือวันสุดท้ายที่จะส่งวิดีโอสมัครได้นะครับพี่ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นฉันตั้งกล้องและอัดวิดีโอเลยซึ่งพี่ก็บอกไปในวิดีโอเลยครับว่า พี่เคยทำงานที่นี่มาแล้วอะไรประมาณเนี้ยเนาะเพื่อพี่ไม่อยากจะปิดบังอะไรเงี้ยคือถ้าเขาอยากจะรับพี่ในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าก็ตามนั้นเลยนะครับก็ไปสมัครเสร็จปุ๊บส่งวิดีโอไปแทบจะแบบอีกประมาณ4ชั่วโมงอะปิดรับสมัครหรือ5ชั่วโมงไม่รู้ก็แบบส่งไปแบบวินาทีสุดท้ายอะไรเงี้ยนะครับเขาเรียกว่าอะไรก็อัดไปเยอะหลายเทคเหมือนกันเนื้อหาก็พูดประมาณว่าตอนนี้เป็นลูกเรือของที่ไหนอยู่เคยอยู่การบินไทยมานะแล้วก็จบการศึกษาที่ไหนแล้วก็ทำไมถึงอยากกลับมาอีกแบบสั้นๆให้จบภายใน50วิก็ส่งไปปรากฏว่าพี่ก็ได้รับเข้าไป ในการทำ pre-screen พี่เล่าเลยละกันก็คือวันที่จะไป pre-screen ใช่ไหมสมมติเป็นวันพุธ วันจันทร์เนี่ยพี่ลองชั่งน้ำหนัก3กิโลแกเกินมาอยู่3กิโล3กิโล3วันทุกคนคิดว่ายังไง เนาะ3กิโล3วันมันเป็นอะไรที่ยากมากนะเราต้องลดน้ำหนักวันละ1โลยกเว้นเราจะตัดขา2ข้างนึกออกปะมันจะหายไปหลายโลอยู่แต่ว่าเราคงไม่ทำแบบนั้นใช่ไหม พี่ก็เริ่มหมดหวังละเริ่มซีนแบบ ซีนดราม่าเข้ามาก็ไปฟิตเนสก็ไปถาม เทรนเนอร์ว่าพี่ถามจริงเหอะ3กิโล3วันเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมเทรนเนอร์ก็บอกว่าได้นะแต่อยู่ต้องกินข้าววันละ1มื้อเท่านั้นนี่ก็บอกได้กินข้าวไม่ใช่ประเด็นถ้ามันได้เนี่ยไม่กินเลยยังได้เลยพี่ก็ตัดสินใจไม่กินข้าว3วันเพื่อที่จะไปสมัครอันนี้ เนาะแล้วก็ เราก็ลองชั่งน้ำหนักก่อนออกไปสัมภาษณ์เนาะใส่ชุดทุกอย่างเกินแก เกินมา1กิโลแบบไม่ถึง1กิโลอะแต่รู้สึกว่ามันเกินมันไม่ผ่านแน่ๆ ถ้าโดนกดส่วนสูงอะไรประมาณเนี้ย พี่ก็เลยรู้สึกว่าแบบพี่ก็คุยกับตัวเองเลยว่าเอายังไงคือมันไม่ผ่านอยู่แล้วแล้วเขาค่อนข้างโหดรอบเนี้ย แต่พี่บอกว่าถ้าแกไม่ไปเลยอ่ะคือทั้ง1เดือนที่ทำมามันจะแบบสูญเสียไปหมดเลยนะที่เราลดมาเนี่ยตัดสินใจไป เนาะตอนนั้นปุ๊บ บาปบุญในห้อง pre-screen นะครับ จริงๆพี่เป็นคนสูงประมาณ181ถึง182คือจะประมาณนี้แล้ววันนั้นอะไปวัดได้180เนาะแล้วก็น้ำหนักก็ตามนั้นคือเกินมา ประมาณ 0.5 เท่าไหร่ไม่รู้ พี่ก็หันไปมองหน้ากรรมการ พี่ครับผมขอลองอีกทีหนึ่งได้ไหมผมอยากกลับมาบินกับเพื่อนนี่ชิดแชทฉันปึ้ง แล้วเขาก็บอกโอเคอ่ะงั้นลองอีกทีหนึ่ง พี่ก็ได้ลองกลายเป็นว่าส่วนสูงอ่ะพี่กลับมาเป็นปกติก็คือ181พอเราส่วนสูงเพิ่มขึ้นอ่ะทุกคน BMI มันก็จะ ลงตัวเราพอเสร็จเราปุ๊บทุกคนเชื่อป่าวว่าแบบ ตอนที่พี่รู้สึกว่าพี่ผ่าน pre-screen แล้วอะพี่ไม่อยากได้อะไรแล้วอะพี่รู้สึกว่าแบบพี่ผ่านแล้วพี่ไม่แคร์ด้วยว่าพี่จะตก final หรือพี่จะว่ายน้ำไม่ผ่านอะไรเงี้ยพี่ไม่สนใจแล้วเพราะว่ามันคือแบบ เป็นการสมัครที่เหนื่อยที่สุดในชีวิตที่เราจะต้องแบบ ลดน้ำหนักมีแบบหลายคืนมากที่ร้องไห้มัน breakdown จริงนะทุกคนขนาดเรางดน้ำตาลอะเรายังวีนนึกออกไหมแต่เนี้ยเราไม่กินข้าวไม่กินอะไรเลยอะไรเงี้ยแบบนอนร้องไห้อยู่2คืนว่าแบบทำไมชีวิตฉันต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ยเหนื่อยจังเลยอะไรเงี้ยแต่แบบพี่ก็บอกว่าแบบ มันใกล้แหละอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจ ไปปึ้งปังเสร็จปุ๊บ ก็ไปสัมภาษณ์อะไรเงี้ยนู่นนี่นั่นคือบรรยากาศในการสัมภาษณ์อะ พี่จะเป็นคนที่แบบชอบรอบ interview อยู่แล้วเพราะว่าพี่เกลียดรอบ pre-screen มาแล้วไงคือถ้าจะเกลียดทั้ง pre-screen เกลียดทั้ง interview ฉันก็ไม่เหลืออะไรละก็รู้สึกว่าชอบรอบสัมภาษณ์มากกว่าเพราะว่าเราสามารถ1คือเตรียมตัวได้2ก็คือแบบเราก็เป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชันที่โอเคอะไรเงี้ยนะครับก็ไปปุ๊บ ก็ ไปสมัครเรียบร้อยก็ประสบความสำเร็จผ่าน ทีนี้ก่อนที่จะมาบอกว่าพี่ตัดสินใจยังไงกับรอบนี้นะครับขอเล่าให้ฟังก่อนว่าพี่เตรียมตัวยังไงดีกว่ากับการสัมภาษณ์รอบนี้เนาะที่มันผ่านมาจากรอบที่แล้วแบบหมายถึงว่ารอบแรกที่พี่ติดไปคือ2017รอบที่ผ่านมาคือ2024นะครับหนึ่งเลยคือเรื่องของ BMI พี่เข้าใจว่าเกณฑ์พวกนี้เราต่อรองไม่ได้เว้ยทุกคนคือเราอาจจะขอโอกาสได้แต่ถ้ามันเกินมา3โลอย่างเงี้ยต่อรองไม่ได้ดังนั้นพี่จะบอกทุกคนว่า1คือเราต้องเตรียมตัวอะไรที่มันต่อรองไม่ได้เช่น น้ำหนัก ส่วนสูงการเอื้อมแตะอะไรที่เกี่ยวกับ physical พวกนี้ครับเราต้องเตรียมตัวให้พร้อม เพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เนาะอันนี้คือ part แรกนะครับ2ก็คือเตรียมเรื่องของข้อมูลบริษัทไปดีๆเพราะว่ามันองค์กรเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เนี่ยมันถือว่าเป็นสาระหรือว่าเป็นประเด็นสำคัญของสายการบินแล้วเพราะว่ามีการฟื้นฟูมีการปรับเข้าสู่แผนฟื้นฟูหรือว่าการออกจากรัฐวิสาหกิจซึ่งมันแตกต่างจากยุคพี่ก็ต้องอ่านข้อมูลมาพี่ก็ต้องท่องให้ได้หมดอะตั้งแต่ core values หรือว่าแบบพวก company profile อะไรอย่างงี้เนาะอันนี้ก็เป็น part ข้อมูลบริษัทเนาะแล้วก็สิ่งสำคัญมากๆคือต้องทบทวนตัวเองดีๆว่า ต้องเจออยู่แล้วคำถามเนี่ยเช่นทำไมถึงตัดสินใจกลับมา แล้ว มีทำไมถึงออกไปตอนนั้นคำถามพวกนี้พี่ต้องเจออยู่แล้วเพราะว่าเขาจะไม่ถามหรอกนึกออกไหมแบบมันเป็นอะไรที่ obvious มากตอนนั้นพี่ก็ต้องทบทวนตัวเอง ตอนนั้นพี่รู้สึกว่าพี่อยากกลับมาจริงๆตอนนั้นนะอยากกลับไปสายการบินไทยจริงๆเพราะว่าเนี่ยด้วยเหตุผลที่พี่บอกไปตอนต้นความมั่นคงเอ่ยบรรยากาศเอ่ยเพื่อนเอ่ยแล้วก็ตอนนั้นพี่เหมือนได้รับคัดเลือกเป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษในองค์กรพี่ก็เลยรู้สึกว่า ตอนนั้นนะออกมาก่อนยังไม่ได้ทันได้สอนเลยอะไรเงี้ยก็เหมือนเป็นภารกิจที่เรายังทำไม่สำเร็จตอนนั้นนะครับอ่ะก็เล่าให้กรรมการฟังไปประมาณนี้อ๋ออีกอย่างหนึ่งที่เตรียมตัวนะครับ1ฟอกฟันแกคือเป็นอะไรที่แบบ Amazing มากว่าเราสามารถฟอกฟันเองได้นะครับด้วยอุปกรณ์ต่างๆเนาะก็ไปฟอกฟันเองฉีดโบท็อกซ์เนาะเพราะล่างเราต้องแบบโซะเขาห้ามแต่งหน้าไปพี่ก็ไม่แต่งไปนะครับแล้วก็ drip วิตามินนะเป็นไงแล้วก็ทำสปาด้วยอันเนี้ยอยากแนะนำให้ผู้ชายทุกคนทำน้องสจวตที่ไปสมัครคือการทำสปามือกับสปาเท้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งสายที่ถอดถุงเท้าอะแกคือเท้าเราจะเละนึกออกไหมแต่ถ้าเราไปทำสปาเนี่ยเขาก็จะดูแลให้หมดตัดสั้นเอยอะไรเอยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแนะนำถ้ามีเงินมีเวลานะลุยเลยนะครับอันนี้คือเป็นผ่านการเตรียมตัวพอผ่าน process ทุกอย่างไปปุ๊บพี่จะมาแชร์ก่อนละกันว่ารอบที่พี่เข้าไปรอบแรกในปี 2017 นะครับอันนี้หลายคนอาจจะอยากรู้กับรอบ 2024 เนี่ยมีอะไรที่แตกต่างกันเนอะพี่แชร์ไว้นะเพราะพี่อยู่มาทุกยุคน้องนึกออกปะหนึ่งละโอเค ก็คือกด report ฉ่ำคลิปนี้เพราะว่ามันเกินโอเค process เก่านะครับเริ่มจากเราส่งใบสมัครออนไลน์แล้วมีเรื่องฮาอีกแล้วเขาให้เขียนว่าเธออยากได้เงินเดือนเท่าไหร่เราก็แบบเหมือนก๊อปคนอื่นอะเนาะก็ประมาณ 25,000 อะไรอย่างงี้ฉันก็เขียน 25,000 แต่ศูนย์หายไปตัวหนึ่งคือ 2,500 กรรมการถามกูทุกรอบถ้าไม่อยากได้เงินเดือนน้อยจัง 2,500 ขอโทษครับผมกรอกผิดหรืออันนี้อาจจะเป็นเสน่ห์หรือเปล่าแบบแกล้งโปะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็กรอกไปจำได้มีกรอกเงินเดือนที่อยากได้เนาะฉันก็ 25,000 แต่ว่าศูนย์หายไปตัวหนึ่งจบนะโอเคเสร็จปุ๊บกรอกใบสมัครเสร็จเขาก็จะประกาศ fill รายชื่อเป็น PDF ออกมาเลยผ่านไปแขวนไว้ที่เว็บไซต์แกต้องโหลดมาแล้วก็ไล่ดูชื่อแบบเนี้ยเข้าสู่รอบ pre-screen นะครับสอบข้อเขียน Group Dis Final Dis Final Interview กับ Group Dis เป็นเดียวกันภาษาที่ 3 สอบ Interview ภาษาที่ 3 ด้วยนะตอนนั้นแบบ ยังมั่นอยู่ว่าตัวเองพูดเยอรมันได้แต่จริงๆไม่ได้แล้วแหละพอหลังจากเราสัมภาษณ์เสร็จเรารู้เลยว่าไม่ใช่โอเค แล้วก็มีว่ายน้ำตรวจสุขภาพอ่ะเจาะลึกเลย รอบ pre-screen นะครับที่แตกต่างกัน ระหว่างรอบเก่ากับรอบใหม่ รอบเก่าเนี่ยเขาจะเน้นดูบุคลิกภาพเบื้องต้น แทบจะไม่ได้ดูผิวอะไรละเอียดขนาดนั้นนะครับคือ BMI เสร็จปุ๊บเข้าไปในห้องเจอกรรมการก็เดินให้กรรมการดูบุคลิกภาพทั่วไปมีการพูดคุยมีอะไรแบบเนี้ยเนาะแล้วก็ถามตอบอะไรเงี้ยนู่นนี่นั่นก็คุยกับกรรมการเสร็จเขาก็จะประกาศและใครผ่าน pre-screen ก็จะเข้าสู่รอบข้อเขียนเนาะตอนนั้นก็มีหมดเลยครับ aptitude test เรื่องไอ้พวกหมุนกล่องอนุกรมอะไรอย่างเงี้ย4มิติ3มิติฉันแบบรู้จักแต่สักคิ้ว3มิตินึกออกไหมตอนนั้นคืองงมาก เสร็จปุ๊บแล้วก็มีข้อมูลบริษัทแล้วก็มีข้อมูลความรู้ทั่วไปเช่นสปาเกตตี้อันนี้เรียกว่าเส้นอะไรฮัลโหลกินแต่มาม่านึกออกปะคือเส้นสปาเกตตี้อันนี้คืออะไร มันยากนะแกแล้วมันเป็นอะไรที่แบบใครจะเตรียมตัวไปถูกต้องถูกไหม แล้วก็เนี่ยเราพอดแคสต์เรามันต้องแบบให้กำลังใจปะเราเป็นขายตลกแล้วเหรอ แล้วก็มีคิดเลขก็มีครับ memory test แบบสมมติเขาจะมีกระดาษหน้าหนึ่งเนาะเป็นข้อมูลภาษาเขียนที่เกี่ยวกับการบินอ่ะ เขาให้เราจำ1นาทีแล้วก็พลิกหน้าต่อไปต้องตอบ ออกมาให้ได้ตามที่เราจำได้อะไรประมาณเนี้ยมีคำนวณ time zone อะไรอย่างงี้ด้วยก็สอบข้อเขียนสอบที่ธรรมศาสตร์จำได้เลยแบบโหปิดหอช่ำตอนนั้นอะแล้วก็พอผ่านรอบสอบข้อเขียนปุ๊บเข้าสู่รอบคัดเลือกผ่านกลุ่ม discussion แล้วก็ final interview 2อย่างนี้ทำทีเดียวเลยไปถึงปุ๊บเขาก็จะแบ่งกลุ่มเราให้ทำโจทย์ตอนนั้นพี่ก็ได้โจทย์แบบเหมือนอ่าน passage แล้วก็ตอบ true or false แล้วก็มาคุยกับเพื่อนว่าที่เราอ่านไปเนี่ยข้อความนี้ถูกหรือผิด แต่ตอนนั้นที่จำได้ที่คิดว่าตัวเองทำได้ดีคือ1อาสาเป็นคนอ่าน เพราะว่ารู้สึกว่าแบบมันข้อมูลเยอะแล้วจะไปอ่านมันไม่ได้เราต้องเสนอว่าเป็นคนอ่านให้ฟังอะไรเงี้ยครับเสร็จปุ๊บพอทำกลุ่มเสร็จก็ไปเลยทำ Final Interview แยกไป3กรรมการ3หรือ4คนไม่รู้ต่อผู้สมัคร4คนก็ไปสัมภาษณ์นู่นนั่นคำถามก็จะแบบ random เลยอยู่ๆก็ให้พูดถึงครอบครัวเป็นภาษาอังกฤษอยู่ๆก็ถามว่าทำไมอยากทำอ่ะอันนี้ตอบเป็นภาษาอังกฤษอันนี้ตอบเป็นภาษาไทยทำไมถึง เขาเรียกว่าอะไรคิดว่าตัวเองทำงานนี้ได้ข้อดีข้อเสียคุณคืออะไรความถาม basic ครับ อันนี้คือ final เนาะเสร็จปุ๊บจบรอบนี้ก็ยังไม่ประกาศผลครับคือคนที่ลงทะเบียนว่าอยู่ได้ภาษาที่3อ่ะต้องไปสอบสัมภาษณ์อีก ตอนนั้นเหมือนประมาณว่า อ่านเป็นภาษาไทยแล้วก็ให้แปลเป็นภาษาเยอรมันตอนนั้นรู้เลยว่า ฉันไม่น่าลงเลย <laughs> โปรแกรมนี้คือแบบเราคือพี่เรียนเยอรมันมาตอนม.ปลาย แล้วก็ตอนนั้นเข้ามหาลัยก็ไปเรียนเอกภาษาอังกฤษละไม่ได้เรียนเยอรมันพอกลับมารื้อฟื้นคือมันลืมไม่ได้แล้วอะนึกออกไหม ก็เลยไปสอบแบบโปะๆแล้วก็พูดว่าแบบขอโทษนะครับตัวนี้แปลไม่ได้ขอเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมคือพี่อะไม่ได้เทรนนะพี่ขอโอกาสแล้วก็ไปว่ายน้ำประมาณ50เมตรถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ตรวจสุขภาพทีเนี้ยพอมารอบใหม่ process เนี่ยกลายเป็นว่าความเข้มข้นอยู่ตรงที่ pre-screen สำหรับพี่นะ เพราะว่าเขามีการตรวจผิวหรือตรวจอะไรที่เกี่ยวกับแผลเป็นอะไรพวกเนี้ยคือคนสามารถแบบไม่ผ่านได้เยอะจากรอบนี้แล้วก็เข้าไปปุ๊บก็จะเป็น ทำ final กับกรรมการผ่านคือวันนี้วันเดียวกันเลยถ้าผ่านก็คือไปว่ายน้ำทุกอย่างรวบรัดตัดตอนนะครับแล้วก็รอบนี้ที่พิเศษในปี 2024 นะครับก็คือเราต้องอัดวิดีโอแนะนำตัวซึ่งมีคนอัดไปประมาณ 6,000 กว่าคลิป ดังนั้น พี่อยากให้ทุกคน จะแชร์เทคนิคนิดนึงก็คือว่าคลิปวิดีโอที่พวกเราอัดแนะนำตัวเนี่ยเพียงเดียว10วิแรกเนี่ยทำให้เขาแบบ ให้ได้เพราะว่าไม่งั้นน่ะถ้าเราแนะนำตัวสวัสดีค่ะดิฉันชื่อนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย จะด้วยอะไรก็ดีจะ พูดด้วยเสียงที่น่าฟังหรือเลือกโปรไฟล์หรือว่า คำพูดอะไรที่มันน่าสนใจในช่วงแรกให้เขาหันมาสนใจเราได้อันเนี้ยก็เป็นเรื่องสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องบุคลิกภาพการแต่งกายอะไรเงี้ยที่เขาจะดูองค์รวมเนาะ นี่ก็จะเป็น สิ่งที่แตกต่างในแง่ของวิดีโอนะครับ โดยภาพรวมพี่ก็รู้สึกว่า รอบนี้ก็จะเร็วสะดวกไม่ต้องรอผลนานอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเอาจริงๆแล้วอะเป็นคนที่ชอบกลุ่ม discussion เพราะว่ามันมีความละเอียดดูวิธีการทำงานกับเราแล้วก็เพื่อน เนาะ ถึงแม้ว่าจะเตรียมตัวเยอะกว่าก็จริงแต่รู้สึกว่าพอมันมีกลุ่ม dis มันเห็นอะไรกับ การทำงานกับเพื่อนเนาะดังนั้นนี้ก็จะเป็นบรรยากาศการสมัครการบินไทยนะครับ ที่ผ่านมาโอเคทีนี้มาถึงตรงนี้แล้วพี่บอกเลยว่า ไม่รู้ว่า หลายคนที่ฟังตรงเนี้ยจะรู้สึกเกลียดพี่หรือเปล่า ที่พี่พยายามมากขนาดนั้นแต่สุดท้ายพี่ก็แบบตัดสินใจที่จะไม่ไปต่อ พี่ใช้เวลาคิดเรื่องนี้มาทั้งหมดประมาณ1ปี ปรึกษาทุกอย่างเทพพระเจ้าหมอดูเพื่อนคนรักพ่อแม่ทุกคนให้ความเห็นที่ไม่ตรงกันเลยนึกออกป่ะแบบเดี๋ยวกลับไปก็ดีนี่นั่นคือมันไม่มีคำตอบตายตัวเพราะว่ามันอยู่ที่ตัวเราอ่ะ แล้วก็พี่ก็เลือกที่จะ เอาจริงบ้าสิ่งที่ทำให้พี่ตัดสินใจได้ก็คือแพลตฟอร์ม Crew Bank English เป็นตัวตัดเลยว่าอยากจะทำต่อไหมเพราะว่าถ้า you เลือกที่จะกลับไป อยู่สายการบินเก่าอ่ะเวลาจะน้อยลงเนาะแต่พี่ก็ได้คำตอบว่าอยากอยู่กับแพลตฟอร์ม Crew Bank English ดังนั้นพี่ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคไม่ไปต่อกับสายการบินที่พี่เพิ่งสมัครแล้วกัน เพราะว่าคืออย่างนี้ทุกคนตอนที่เราแบบสมัครสายการบินใช่ป่ะอันนี้พี่จะแชร์มุมมองนิดนึงเวลาเราสมัครได้แล้วอะ เราก็จะต้องมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วฉันจะเป็นลูกเรือที่นี่ไปจนตลอดแต่จริงๆมันไม่ใช่เว้ย พี่แค่รู้สึกว่า ทุกที่ที่เราอยู่อะ หรือว่าทุกองค์กรที่เราอยู่มันมีคุณค่ากับตัวเราหมด สิ่งสำคัญอะมันไม่ใช่องค์กรแต่สิ่งสำคัญอะคือตัวเรา เราต้องมองให้ดีว่าตัวเราต้องการอะไรในชีวิต ซึ่งมุมมองของพี่ก็คือว่าคนนึงเนี่ยควรจะมี skill ที่หลากหลายเพื่อที่จะเอาตัวรอดได้ในยุคปัจจุบัน เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปไวมาก you ไม่สามารถแบบว่าเฮ้ยฉัน customer service เป็นอันดับหนึ่งแล้วฉันจะทำงานนี้ไปตลอดชีวิตพี่คิดว่ามันอันตรายไปนิดนึงแต่ว่าคนที่ทำ customer service ตลอดชีวิตพี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาอาจจะมีวิธีการจัดการเงินหรืออะไรเงี้ยแต่สำหรับตัวพี่อะพี่รู้สึกว่าแบบ ความมั่นคงต้องมาจากตัวเราจริงๆพี่ก็เลยแบบพยายามบิวเรื่องการสอนอะเคียงคู่มาเสมอก็เลยรู้สึกว่าโอเคตัดสินใจว่าจะอยู่ต่อนะจ๊ะ part นี้ทุกคนต้องเตรียม ดินสอสีไม้ระบายน้ำสีทาบ้านปากกาจดพี่จะมาแชร์ว่า จากที่พี่ reflect ตัวเองเนี่ยอะไรคือ สิ่งที่พี่ใช้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวเวลาที่พี่จะเตรียมตัวสมัครลูกเรือนะครับในทั้งหมดถ้านับก็คือ 3.5 เนาะ3สายเพราะว่าจุด5นี่คือสายเดิมอันนับเป็น4ครั้งแล้วกันที่สมัครแล้วพี่อ่ะไม่เคยตุ๊บเลยนะเฮ้ยมั่นอีกแล้วกด report อีกหนึ่ง อ่ะไม่เพราะว่าพี่เลือกสายที่พี่รู้สึกว่าพี่มี passion กับมันจริงๆด้วยแหละโอเคอย่าเพิ่ง report นะพี่จะเล่าให้ฟังนะครับหนึ่งเลยคือ เราต้องไปวันที่สมัครด้วย attitude ที่ว่า I know what I'm doing ต้องรู้ว่าฉันทำอะไรอยู่ไม่ใช่ไปปุ๊บแล้วเรางงว่าเฮ้ยต่อไปเขาจะพาเราไปห้องไหนห้องนี้จะเกิดอะไรขึ้น อะไรเงี้ยเราต้องศึกษามาพอควรว่า process คร่าวๆจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเช่น สมมติพี่จะก้าวขาเข้าไปในห้องห้องหนึ่งเนี่ยพี่รู้เลยว่าห้องเนี้ยเป็นห้องรอผู้สมัครนะ พี่จะต้องทำตัวยังไง หรือเวลาตอบคำถามสัมภาษณ์ พี่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนั้นน่ะเราต้องรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในวันนั้นแล้วก็รู้ว่าเขาต้องการอะไรในแต่ละรอบทีนี้สมมติว่าบริษัทที่เราจะสมัครต้องการ A B C แล้วเรามีให้เขาแค่ A ก็ไม่ได้ดังนั้นคือถ้าเรารู้ว่าเขาต้องการ A B C แล้วเรามีแค่ A เนี่ย จุดที่จะทำให้เราไปถึง B กับ C เนี่ยคืออะไร ว่าง่ายๆก็คืออย่างเช่นสมมติเขาต้องการ BMI เท่านี้แต่ BMI พี่อยู่เท่าเนี้ย พี่ต้องทำยังไงอ่ะพี่ก็ต้องทำให้มันเข้ากับ standard ที่เขาต้องการในทุกอย่าง ทีนี้หลายคนก็จะรู้สึกน้อยแหละพี่หนูรู้สึกว่าหนูอ่ะไม่ถึง standard ไม่มีวันที่เราจะรู้สึกว่าเราถึง standard ของใครเลยจริงๆมันเป็นไปไม่ได้ในชีวิตของเราที่เราต้องแบบทำตามมาตรฐานที่เขาตั้งไว้แต่เราต้องไปให้ใกล้ที่สุด มันจะไม่ใช่ว่าแบบ หนูไม่ถึง standard หนูเลยไม่ทำไม่ได้เราต้องโชว์ให้กรรมการเห็นว่าเราพยายามมากแค่ไหนเพื่อที่จะไปถึง standard นี่แหละคือสิ่งสำคัญมันไม่ใช่การไปถึง standard นะคือ ทำให้ดีที่สุดในแต่ละรอบอุดรอยรั่วให้ได้มากที่สุดเนาะตอนนั้นพี่ก็มาเริ่มวิเคราะห์โจทย์แหละ ว่าโอเค มันคือเรื่องบุคลิกภาพเรื่องน้ำหนักเนาะพี่ก็เลยไปแก้ไขปัญหาตรงนั้นเวลาท้อมากๆสมัครลูกเรือท้ออยู่แล้วพี่จะบอกตัวเองว่า อย่างน้อยก็จุดๆๆเช่นสมมติแกลดน้ำหนักใช่ไหม แล้วถ้ามันลดไม่ทันล่ะอย่างน้อยผอมลงถูกไหม1โลนับไหมนับถูกปะถ้าเรา พูดภาษาอังกฤษไม่คล่องล่ะแต่เราไปฝึกฝนอย่างน้อยพูดภาษาอังกฤษเก่งขึ้นถูกปะดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตอย่าไปมองว่ามันคือ product ให้มองว่ามันคือ process product ก็คือเราต้องการจะติดปีกทำไงก็ได้ให้ติดปีก แต่ถ้าเราเน้นเรื่อง process คือเฮ้ยฉันเก่งขึ้นนะฉันเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันนะฉันออกกำลังกายฉันสุขภาพดีขึ้นนะหลังเนี้ยพอเราเริ่มสังเกต process เนี่ยเราจะมีความสุขกับการสมัครมากขึ้นไม่ใช่ตะบี้ตะบันว่าแบบโอ้โหฉันจะต้องได้อย่างเดียวอะไรประมาณนี้ไปแบบไม่มีอะไรจะเสียคือพี่ไม่ค่อยจะกดดันเท่าไหร่คืออาจจะมีบ้างแบบเครียดหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าทุกครั้งที่เวลาเข้าไปในห้องสัมภาษณ์นะพี่จะบอกตัวเองว่าถ้าสมมติไม่ได้เนี้ยชีวิตฉันก็ไม่ได้พังทลายนะฉันก็ยังมีงานประจำอยู่ฉันก็สามารถสอนได้มันเลยคลายความกังวลตรงนั้นได้เพราะว่าบางคนเนี่ย เวลาไปสมัครคือจะคิดไปเลยว่าแบบ นี่คือ moment ที่แบบเอาเป็นเอาตาย ฉันจะต้องแบบว่าติดรอบนี้ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยลองไปแบบไม่มีอะไรจะเสียบ้าง ไม่ติดรอบนี้ก็ไปรอบหน้าแค่นี้จริงๆเสน่ห์ของการสัมภาษณ์นะครับคือ รอยยิ้ม บางคนคิดว่ารอยยิ้มของหนูเหรอคะหนูฝึกยิ้มทุกวัน มันคือรอยยิ้มของกรรมการ จริงๆ หลายคนลืมคิดเรื่องนี้ไปมัวแต่โฟกัสตัวเอง ว่าฉันต้องยิ้มฉันต้องร่าเริง แต่เราทำให้คนที่คุยกับเราอะมีความสุขได้หรือเปล่า ถ้าเราสร้างบรรยากาศที่ดีทำให้กรรมการมีความสุขกับการสัมภาษณ์ หรือหัวเราะกับเราได้ อันเนี้ยพี่คิดว่าเป็น key สำคัญเนาะ แล้วด้วยความที่เราเป็นคนตลกด้วย หน้าก็ตลก นิสัยก็ตลก คือเขาจะขำเลยแหละพอเข้าไปปุ๊บ คือ vibe จะดีเลยนะดังนั้นที่จะเน้นเรื่อง vibe แล้วก็ความสุขตลอดการสัมภาษณ์อะไรอย่างนี้ ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งประเด็น แล้วก็ต้องเก็งคำถาม เก็งกีเดสไปเลยว่ารอบนี้ฉันจะตอบคำถามอะไร และแกก็ฝึกตอบ เอาจริงมันจะเก็งไม่ได้เลยเหรอ เช่นสมมติพี่ก็นั่งคิดไป เขาก็จะถามแน่เลยว่าทำไมพี่ถึงออกไปตอนนั้น ถ้าสมมติพี่ตอบไปว่าพี่ออกไปเรียนต่อ เขาต้องถามแน่เลยว่า แล้วเข้ามารอบนี้ไม่อยากเรียนต่อหรอ เห็นปะเราก็เก็งข้อสอบไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้พี่ได้เทคนิคจากการเรียนป.โทที่แบบ หนังสืออ่านเยอะมาก แล้วพี่อ่านหนังสือเสร็จปุ๊บ พี่จะคิดเลย อาจารย์ต้องออกข้อสอบแบบนี้แน่ คิดไปเลยประมาณ 10 ข้อ 5 ข้อ แล้วพี่ก็เอามานั่งวิเคราะห์ดู แล้วมาฝึกเขียนต่ออะไรเงี้ย ก็ทำให้พี่แบบผ่านป.โทมาได้ ก็เลยเทคนิคเนี้ยเหมือนกับสมัครแอร์แก ก็คือว่าคิดไปเลยว่าเราจะโดนถามเรื่องอะไร แล้วเราจะตอบอะไรเนาะ แล้วก็จะไม่ท่องไม่เขียนสคริปต์ เพราะไม่งั้นมันจะเป็นการแบบเกร็งและตัวเราจะเกร็งเลย ดังนั้นก็พยายามคิดเป็นหัวข้อเนาะ สุดท้ายแล้วก็คือ ต้องมองภาพของตัวเองให้ออกว่าเราเนี่ยเหมาะกับสายการบินในแง่มุมไหน เช่นเราเห็นภาพเราไปทำงานเนี่ย มันเชื่อมโยงกับตัวเรายังไงได้บ้าง เช่นเรามองว่าเรามีโปรไฟล์ด้านการสอน เราก็มองว่าพอเรากลับไปอยู่การบินไทย เราจะเอาการสอนตรงนี้เข้าไปสนับสนุนบริษัทยังไงได้บ้าง เราต้องมองตัวเองด้านนี้ หรือเรามองเห็นแล้วว่าเราอะถนัดด้านการบริการ เราก็มองภาพตัวเองเลยว่าทุก flight เนี่ยหนูคิดว่าหนูจะ contribute สิ่งนี้ได้ หรือเรามองตัวเองว่า เราเป็นคนที่ทำงานหนัก เราก็เอาความ hard working เนี่ยไป present ได้ ดังนั้นเราต้องเชื่อมโยงตัวเองเข้ากับงานที่เราจะสมัครนะครับ แล้วก็ passion ของเราอะตรงกับสายการบินไหม มีหลายครั้งที่เราไปสมัคร แล้วเรารู้สึกว่า passion ไม่ได้ตรงกันขนาดนั้น ตอนไปตอบคำถามก็อาจจะแบบไม่ได้ดูมีแววตาเปล่งประกายเนาะ ดังนั้นเนี่ยพี่คิดว่าเรื่อง passion ก็สำคัญว่าเราอยากทำงานกับที่นี่จริงๆเนาะ โอเค สุดท้ายของสุดท้ายแล้วที่พี่ทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ไม่ได้ต้องการที่จะมาโอ้อวดหรือให้ทุกคนกด report อะไรนะครับ พี่อยากแชร์ประสบการณ์มุมมองอย่างหนึ่งว่าจริงๆแล้วทุกคนอ่ะสามารถ start แล้วก็ restart ชีวิตได้เรื่อยๆ เราไม่ต้องคิดว่าเราจะอยู่กับที่ที่หนึ่งไปตลอด เราสามารถหันกลับมามองตัวเอง แล้วก็ถามตัวเองว่าเราต้องการอะไรในชีวิต กันแน่ แล้วก็ไม่ต้องไปสนคนครับว่าแบบคนอื่นจะมาพูดยังไงว่าเฮ้ยคนนี้สมัครแล้วไม่ติดหรือคนนี้สมัครติดแล้วไม่เอาอะไรเงี้ยคือคำพวกเนี้ย มัน ไม่ต้องเอามาคิดเยอะอะไรเงี้ยให้เราโฟกัสที่เส้นทางของเรา เราทำทุกอย่างเพื่อตัวเราเองเนาะพี่ก็หวังว่า คลิปเนี้ยอย่างที่พี่มาทำตรงเนี้ยพี่เป็นคนที่ สอนพวกเราด้วย หรือว่า ไม่ได้สอนนะเขาเรียกว่าอะไรแนะแนวพูดให้ทุกคนฟังด้วย แล้วพี่เองก็เป็นหนึ่งคนที่ลงสนามด้วย พี่เข้าใจว่าความรู้สึกมันคืออะไรเนาะแล้วก็เลยแบบว่าอยากให้คลิปนี้อาจจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ หรือว่าลมใต้ปีกให้กับน้องๆทุกคนได้ครับ และเราก็จะเข้าสู่กิมมิครายการเช่นกัน มีอยู่คนเดียวก็แนะนำไปคนเดียวนะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะลองเสี่ยง CMC Keyword นะครับ เพื่อที่จะได้เล่นด้วย อยากเล่นมานานแล้วนะเริ่ม <laughs> รู้เลยว่าอยากเล่นมานานละนึกออกปะแก
ไปเลยค่ะ
มึงอันเนี้ยเลิศจริง ตอบให้หมดนะครับวันเนี้ย โอ้โห สภาพ
ต่อเลยโชะเลย
โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาเสี่ยง CMC กันดีกว่านะครับ เอ ตื่นเต้นจัง โอเค ได้หมายเลข2ครับ
เป้าหมายค่ะ goal
เป้าหมายเหรอ So what I want to say is stick to your goal no matter how people will say or no matter what kinds of word you hear about your goal. Your goal may be big or small, or your goal may be something that people say it's not that good, but it's your own goal. Then it's your own dream, it's your own life. You have to create and imagine your goals so that you can go as far as you want.